ด้วยดีกว่าฮะ
เออใช่ใช่
ผมรู้สึกว่านั่งแล้วไม่ค่อยโอเค
อย่ายืนกันเลยพี่ดูเตี้ยว่ะ ครับนี่นะฮะวันโอ้โหสูงกันจังเลยโอเคขาดดรมาตินแล้วผมรู้สึกเตี้ยมากเลยทีเดียวครับผม ดรมาตินผมเสริมส้นไปสามนิ้วด้วย
ผมใช้วิธีเดียวกับพี่เหมือนกันนะทุกวันนี้
ครับผม เอาใช่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้สุดยอดมากเลยเยี่ยมมากเลยครับ วันนี้นี่พี่ๆเขาอยากจะเห็นผลงานเพียวพอที่จะฉายแววศิลปินได้ไหมครับ ร้องเพลงได้ไหมฮะร้องเพลงได้ไหมฮะ ร้องเพลงไม่ได้ด้วย
พี่อย่าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเขาจะเหงื่อแตกเหมือนผมครับผม
จะเหงื่อแตกนี่เองครับอ่ะเพียวขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมีของรางวัลมอบให้นะครับแต่แต่ละคนนี่เขามาโชว์ความสามารถกันเยอะแยะเลยเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
เต้นเต้นเต้น
sorry sorry กัมเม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 ได้ไหมได้ไหม
แนวเกาหลีเลยนะฮะ
ได้ไหมได้ไหมไหวไหม sorry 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 ไหวไหม อะไรนะฮะ น้องปั๊มเต้นด้วยเหรอครับอยากเห็นสองคนเต้นไหมครับ
นั่นไง
อยากเห็นปรบมือหน่อยโอ้โหเรียกว่า
ผมก็อีปิดก่อนนะฮะ
เรา ครับผมเดี๋ยวหาพื้นที่เคลียร์พื้นที่หน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อยเคลียร์พื้นที่หน่อยนะฮะตอนนี้นะครับเราจะมีโชว์ครับเต้นง่ายๆครับสเต็ปนี้ครับสเต็ปนี้หนึ่งสองสาม ปั๊บ โอเคโอเคโอเค ได้นะฮะได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับแหมนะฮะเราก็กำลังหาเพลงของน้องเขาอยู่นะครับนี่ฮะ มี sorry sorry ด้วยครับ sorry sorry มีไหมฮะ sorry sorry อยากอยากอยากอ่าถ้าหากว่าเต้น sorry ไม่ได้เนี่ยฮะผมกำลังจะเปลี่ยนเพลงอื่นครับอ่าเพลงนี้แล้วกันครับเต้นแบบไหนได้เต้นแบบนั้นเลยนะครับเรียกว่าเราปล่อยแบบฟรีสไตล์ Let's go ปรบมือหน่อย
นั่นไง ผมว่าเต้นแข่งกับพี่ได้
สวัสดีครับหนึ่งสองสามปรบมือหน่อยปั๊บ โอ้โห โอ้โห
ผมอายครับพี่ หยุดหยุด
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับแม่นะฮะอ่ะปรบมือน้องเพียวเลยครับ
ขอบคุณครับ
เพียวครับผมมีพระมอบให้ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะฮะที่มาสร้างสีสันนี่เองครับโอ้โหเรียบร้อย
แฮะ
นะฮะก็หอมปากหอมคอแน่นอนอยู่แล้วครับตอนนี้เนี่ยฮะอันนี้โชว์ของจริงแล้ว
ครับผม
แน่นอนอยู่แล้ว
แน่นอนครับผม
อ่ะแน่นอนครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโชว์สุดเซอร์ไพรส์ปั๊ม เอ เอฟ ห้า
เฮ้ย อันนี้นี่เอาแล้วเหรอฮะ อันนี้มันขึ้นมาประมาณครึ่ง
มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหมจะขอรอเธออย่างเดิม อยากกลับมา
โอเคครับผม ขอบคุณมากนะครับ ใครร้องได้ช่วยร้องนะครับผมว่าน้องๆน่าจะร้องได้นะฮะ ป้าป้าร้องได้อยู่แล้วนะฮะ
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ เคยรักเธอยังไงรักเธอดังเดิม ภาพทุกภาพยังตามติดอยู่ไม่หายไป เสียงหัวเราะบนความอ่อนไหว เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เหงาเกินไปบ้างไหม เธอ รออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป ขอลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี สิ่งใหม่ๆไม่เคยเข้ามา คนไม่มีเวลาแม้นานยังไง แค่พรุ่งนี้วันเดียวที่ตื่นมาหายใจ และเพื่อพร้อมรอเธอต่อไป เหน็ดเหนื่อยรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พร้อมมีใครใช่ไหม จะขอรอเธออย่างเดิม เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร เห เขาเกินไปบ้างไหม เธอรออยู่ไม่ไปไหน ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี ความทรงจำที่ดีฉันขอให้มันไม่หายไป แต่เธอคงจะลืมเมื่อเธอมีใคร การเวลาอาจมีเงื่อนไข แต่แตกต่างจากใจของฉัน ที่จะรอเพียงเธอเหมือนเดิม สุดท้ายช่วยร้องพร้อมกันนะฮะ ลงไปร้องข้างล่างดีกว่าฮะ แม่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  อ่ะ ยังรอ อยู่ไม่ไปไหน ลองได้ไหม ปล่อยให้เวลาผ่านฉันไป เพราะลืมเธอไม่ไหวไม่ได้อยู่ดี และเพลงต่อไปนะครับผมระยะปลอดภัยนะฮะ เพลงนี้ร้องได้แล้วใช่ไหมฮะอ่าเชิญป้าป้าลุกขึ้นมาเต้นครับผม ขอหน้าม้าแท้หน้าม้า ขอบคุณครับ
เอาอีก
เอาอีกฮะ
เพลงเพลงเดิม
เอาอยู่
เฮ้ย
ผมเกือบจะเล่นแล้วพี่แต่ผมอาย
พี่ไม่เอา
และเพลงต่อไปนะครับผมระยะปลอดภัยนะฮะ กลัวโดนด่าด้วยไม่ใช่อะไรหรอกฮะ คัน รอนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับถูก
ต้องเต้นด้วยใช่ไหม ช่วงเวลาดีๆที่เธอและฉันไม่ต้องกังวลอะไรเป็นช่วงเวลาดีๆที่เราทั้งสองจะมีแต่ความสุขวันนี้คือวันดีๆวันนี้เราควรจะทำอะไร วันนี้อะไรอะไรก็ดูจะเหมือนจะคอยเป็นใจให้กันวันนี้จะทำอะไรก็ดูจะเหมือนไม่ต้องระแวงระวังวันนี้คือวันดีๆมีฉันและเธอคนเดียวเท่านั้น มีบรรยากา ฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร ดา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  เอามือไปแตะหน้าผากว่า
ว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่ง
เอาเธอมา ขอบคุณนะฮะ
เพียวเพียงเท่า
ที่แก้มฉัน มีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา คิดจะเอาอะไรก็ดูจะเหมือนจะง่ายจะได้อย่างใจอยากได้อารมณ์ยังไงจะเย็นจะร้อนจะช้าจะเร็วยังไงเธอนั้นพูดมาดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีทุกอย่าง อยากให้มันเป็นยังไงจะยืนจะล้มจะนั่งจะนอนยังไงเปิดเนื้อไม่ตัวไม่นานเธอคงจะช้าเธอคงจะคลายกันฉันพร้อมแค่เรื่องดีๆฉันพร้อมให้เธอคนดีอย่างนั้น เอาช่วยร้องหน่อยผมเห็นจุดมุ่งหมายแล้วนะ
มีบรรยากาศ
กาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้ ลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้น มีเธอและมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ผมเป็นเจ้ามือได้นะไม่อยากให้วันนี้ผ่านพ้นไปจะทำยังไงอยากหยุดเวลาไว้ ในวันที่เราปลอดภัย มีเธออยู่เคียงข้างกาย สองเรา ชินเจโยอิเซเนหัวชัยนะฮะ แม่ฝากหน่อยเดี๋ยวหาย เรียกขอบคุณทุกคนมากนะครับผม สุดท้ายแล้วช่วยร้องพร้อมกันด้วยนะฮะ One two one มีบรรยากาศฝนตกรถติดช่วยฉันยังมีมือเปล่าว่างอยู่ให้จับเท่านั้นลองดูที่แก้มฉัน เธอนั้นว่ามีอะไร ดาดาดา เอามือไปแตะหน้าผากว่าจะร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แบ่งใครใครมีเราเพียงเท่านั้นมีเธอมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา ของเรา ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เฮ้เฮ้เฮ้ ขอบคุณครับผม ฮะ วันนี้วันนี้ผมร้องก็ให้เกินโควต้านะครับผม เพลงสุดท้ายนะเป็นซิงเกิลผมเองนะครับผมที่ว่าเพิ่งยิงไปคราวล่าสุดนะชื่อเพลงว่าระยะห่างนะครับผมเพลงนี้นะฮะเพิ่งปล่อยมาเมื่อ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วครับผม ก็สำหรับใครนะที่ยังไม่ได้ฟังนะครับผมก็ถือว่า ให้เป็นของขวัญปีใหม่ครั้งแรกแล้วกันนะครับผมสำหรับเพลงที่ได้ฟังตอนนี้นะฮะมันก็เลยปีใหม่มาสักพักแล้วนะ
ตรุษจีนตรุษจีน
ปีใหม่จีน
ปีใหม่จีนใช่ไหมผมได้ยินตั้งแต่ตรงนี้แล้ว
ต้อง มีคนแซว
ฮะ
เป็นลิเกหรือเป็นนักร้องครับ
ผมแล้วฮะ
ครับผม
ผมเป็นได้ทั้งสองอย่างครับผม
คืนนี้ถ้าหากว่ามั่นใจเชิญห้องเจบีได้ ครับผม
ความรัก จะผิดฉัน เธอยิ่งจะรอยแดงดำในหัวใจ แค่เราลองลองถอยมองห่างไปอาจเข้าใจกันคนวันที่แล้วมา รักของฉัน ตาเธอเรื่อยมาไม่มีใคร ดีกว่าเธอ แต่ฉันไม่อาจเจอสักเรื่องเดียว ที่ทำให้เลิกลา เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกัน ความรักจะมีคุณค่า ไปอีกแสนนาน อย่าให้ความไกลกันทำให้เกิดปัญหา เว้นระยะห่างบางครั้งไม่ใช่ไม่รักกัน อยากให้รักเราทุกวัน เหมือนดังวันแรกที่สบตาเว้นระยะห่างคือระยะทางที่ยาวไกล ยังรักแบบน้อยๆ แต่เนิ่นนานไม่มีวันจางหายไป ไม่ใช่การบอกรักกันมากมายแต่แล้ววันหนึ่งก็กลายเป็นน้ำตา รักของฉันมีตาเธอเรื่อยมา ไม่มีใครดีกว่าเธอ ฉันไม่อยากเจอสักเรื่องเดียว ที่ทำให้เลิกลา เว้นระยะห่างเอาไว้ให้เราคิดถึงกัน ความรักจะมีคุณค่า ไปอีกแสนนาน อย่าให้ความไกลกันทำให้เกิดปัญหา เว้นระยะห่างบางครั้งไม่ใช่ไม่รักกัน อยากให้รักเราทุกวัน เหมือนหนึ่งวันแรกที่สบตา เว้นระยะห่างคือระยะทางที่ยาวไกล ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ฮะหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เตรียมที่เตรียมมาก็หมดแล้วนะที่เหลือก็เป็นเพลงที่ผมร้องไม่ได้แล้วนะฮะ ขอบคุณครับ
อ่ะปรบมือฮะปั๊มเอฟา
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับซินดี้อีซินดี้โคชชัยครับ
ขอบอ่า
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้
ใช่เหมือนกันครับ
ครับผม คืนนี้
ฮะ
นะครับถ้าหากว่า ไม่รีบ
พี่ไปไหนฮะผม
ครับผมบอกได้คำเดียวเลยนะครับว่า
ห้องอะไรนะ
สองสามเจ็ดครับผมโดนแน่ๆ
จริงเหรอพี่แล้วผมไปทำไมอะฮะ
ครับผม อ่ะก็ยินดีด้วยนะฮะหนึ่งสีสันนะฮะนี่คือแค่หนึ่งพรีเซนเตอร์นี่เองครับที่เป็นตัวแทนของดังกี้โดนัทเนาะ
ฮะ ครับผม
นะครับได้ทำกิจกรรมมาตลอดทั้งปีนี่เองครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามกันแล้วกันครับ
ครับ
ว่าปีหน้านี่น้องก็จะมีซิงเกิลอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็ดังกี้โดนัทจะมีการจัดกิจกรรมอะไรนะฮะรับรองว่าได้ร่วมงานอีกแน่นอน
อืม ครับผม
ครับผมขอบคุณน้องปาล์มเอฟคร
ขอบคุณมากคัรับพี่ๆขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับ แต่ความสนุกสนานของเรายังไม่หมดไปไหนนี่เองครับซินที่อีซิงโฮใช้ครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบจีนๆนะฮะก็ถือโอกาสนี้แหละนะฮะส่งความไม่ดีในชีวิตนะฮะส่งอะไรที่มันแบบรู้สึกแย่ๆเหลือเกินปีชงเหลือเกินครับเราจะมาลอยความทุกข์ความโศกกันนะฮะเป็นความเชื่อนะฮะเป็นการลอยกระทง
ไปตรงที่มีน้ำเนี่ยมันตื้นไปเปล่า ตื้นไปเปล่า
บรรยากาศนะฮะ ในคืนที่ท้องฟ้าฝนตก